โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Direct Evil วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวด้วยเมนู ต้มยำปลาเก๋าร้อนๆ น้ำข้นด้วยนะ เดี๋ยวขอวางไมค์ใหม่เออท่านี้นะถูกต้อง โอเค ซึ่งก็อยู่คนเดียวไม่ต้องทำกินมาก ทำแต่พอกิน หรือยักไม่ได้ ใช่ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกสิ ไป อ้อ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนก็คือนี่ ปลาเก๋าตกเองไม่ต้องซื้อ พริกหลังบ้าน ข่าขุดเอง ใบมะกรูด เครื่องต้มยำครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดในนี้ นมสด อย่าตกสิลมพัด มะนาว ผักชีไว้เรื่อย ผักชีขึ้นช่าย โอเค ไปดูวิธีการทำกันเลย let's go โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือดปุ๊บแล้วก็หยิบมาข้างล่างปุ๊บ หยิบเกลือ ใส่เกลือลงไปหน่อย ชึบ ทำแบบวิถีปักใต้ไทยบ้านเราเลยนะ ไทยบ้านเลยนะ ตั้งน้ำปุ๊บเราก็ใส่นี่ครับผม เครื่องต้มยำ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดหรือยัง หมดแล้ว เราก็ฝาหม้อ มาปิด รอน้ำเดือดทุกคนแล้วผมจะตัดมาอีกที โอเคครับทุกคน ผมก็เกรงว่าน้ำในนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะ เราเราขึ้นมาดูหน่อย ร้อนมาก โอเค น้ำก็ให้มันเดือดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย นี่ปลาใส่ปลาลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้มันเข้าที่หน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องไปคนมันนะ ถ้าคนมันเดี๋ยวคาวนะฮะ ปลามันจะคาวมาก แต่คนมันนะฮะ โอเค ปุ๊บ นี่เราก็ใส่ปลาไปละ แล้วก็ปรุงรสหน่อยหนึ่ง ปรุงรส ขออนุญาตนะครับแป๊บนึง ขอหาที่วางกล้องก่อน โอเคครับทุกคน เราก็ปรุงรสหน่อยนึงนะ ผมต้องขออนุญาตวางกล้องก่อนนะมันลำบาก ปรุงรสนะฮะ ใส่ผงชูรสนิดนึง ผงชูรส เกลือผมใส่ไปแล้ว แล้วก็ ไปดูการเตรียมขั้นตอนต่อไปเลย let's go โอเค เราก็เอาถ้วยมานะฮะ ถ้วยมา ปุ๊บ เราก็จะยังไม่ใส่นมนะฮะ เราก็ใส่พวกนี้ไปก่อน นี่ ผักชี เหลือไว้ใส่มั่งนะ อย่าใส่ทีเดียวหมด ปึ๊บปึ๊บ ผมไม่ต้องใส่มาก นี่ประมาณนี้พอแล้วก็ พริก เมื่อกี้เพิ่งหั่นปลาเก๋าแล้วไม่ล้างไม่เป็นไรกินคนเดียว กินคนเดียวไม่เป็นไรไม่แคร์ เอ้ามีดล่ะ ลืมมีดไอเวนเอ้ยจะบ้าเอ้ยจะบ้าจะบ้าเอ้ย โอเค เราก็ตบพริกประมาณ อืมไม่ถนัดเอาซะเลยโว้ย เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้กี่เม็ดแหละแต่ผม ก็ไม่ต้องไปตบมันให้มันค่อยกดกดให้มันแตกๆนะฮะทุกคน ไม่แตกไอ้เวนกูต้องใช้ตบก็ได้ตบก็ได้แม่งนี่ไงนะพอตบมันก็จะแตกแล้วก็เนียนๆ เออแล้วทำไมกูไปตบตั้งนานวะ โอเคทีนี้เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทีนี้ก็มารอปรุงน้ำปลาเก๋ากัน โอเคนะฮะแล้วก่อน นี่ต้อง อันนี้รู้สึกว่าจะไม่เหลือเพราะผมเบาแก๊สนะแล้วก่อนเราจะปิดแก๊สนะครับผมเราก็ต้อง ตักนี่ น้ำพริกเผา ใช่เราก็ตักน้ำพริกเผาใส่เดี๋ยวเราก็ตักน้ำพริกเผาใส่แล้วก็รอให้มันเดือดอีกสักหนึ่งเดือดอะเออให้มันอีกสักหนึ่งเดือดอะแล้วก็ไปปรุงรสกัน จะไปเจอกันตอนปรุงรสนะ ไปสิ โอเคเราก็ถึงขั้นตอนการปรุงน้ำละแล้วก็มาดู นี่ ที่ต้ม น้ำเสร็จแล้วนะฮะเราก็ตักน้ำใส่ ในถ้วยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ตักน้ำ น้ำซุปน้ำซุปนี่ใส่ในถ้วยก่อนนะฮะอย่าเพิ่งตักเนื้อปลานะ แล้วเราต้องปรุงน้ำซุปให้อร่อยก่อน เพราะในนี้ผมไม่ได้ปรุงเลยนะผมต้มแค่เครื่องแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะ เราจะมาปรุงนี้กันเนี่ย นี่ในนี้ผมก็ใส่พริกอะไรไปแล้วนะบีบน้ำมะนาวก่อน บีบลงไป บีบลงไป บีบบีบ บีบโอ้ยแสบมืออาร์แสบแสบ เป็นแผลอยู่อะแล้วแล้วพอบีบมะนาวมันแสบมือทุกคน นี่แหละ บีบลงไปเลย ลองลองใช้แค่สอง สองอันพอนะ โอเคเดี๋ยวเรามา ลองชิมกันว่ามันโอเคหรือยังคนคนคนหน่อย มันแซ่บหรือยังเนาะ ยังนะทุกคน ผมว่ายังไม่แซ่บนะ บีบมะนาวบีบ นี่มะนาวผมใช้เกือบสองลูกแล้วนะถ้าบีบหมดนี้ก็สองลูกแล้วนะ ว่าตายโหง กินเปรี้ยวสักขนาดนี้ไอเวนเอ้ย บีบลงไปบีบลงไป แสบมือก็ด้วยเฮ้ยแล้วมันแสบจริงๆอะมือเนี่ยแม่งเลยบอกแล้วเวลาบีบมะนาวแล้วตอนแบบแผลเจ็บๆนะ เป็นอะไรที่แสบมากทุกคน แต่มะนาวมันก็ช่วยดีนะเวลาเป็นพวกแมลงกัดนะใช้มะนาวโปะเนี่ยหาย ต้องเติมพริกว่ะ เดี๋ยวเอาพริกมาเติมอีกแป๊บนึง โอเค เราก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะเมื่อกี้ผมไปเติมพริกมาละไม่งั้นมันไม่ค่อยแซ่บนัวเท่าไหร่ มันผ่านเปรี้ยวไปทีนี้อีกเฮ้ยเราก็เติมน้ำปลาหน่อย ปึ๊บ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 อย่าใส่มากนะเดี๋ยวเค็มเพราะว่าเมื่อกี้ อันนี้ผมก็เค็มอยู่แล้วโอเค คนก่อน มาดูกันว่าเปรี้ยวไหม แซ่บ แซ่บนัว ทีนี้ก็เติมมันเลยครับผม ปลาเก๋าฮะ ตักชิ้นเนื้อลงไปเลย ใส่ชิ้นเนื้อไปเลย ปลาเก๋านี่ผมก็ตกเองนะเนี่ย โอ้ยตกเองนะไม่ต้องซื้อด้วย ถ้าไปซื้อกินก็ได้อร่อยด้วยน่าจะอร่อยกว่าแล้วไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้ด้วย กูละเหนื่อยจริงๆนี่แหละไม่เป็นไรครับผมวิถีวัยรุ่น ทำเองนักเลงพอไม่ใช่ จะพูดอะไรก็พูดนะจริงๆผมอะ โอเคเราก็ตักน้ำใส่ไปนิดนึงนะ เพื่อความแซ่บนัว อุ้ยเคียแม่งหกไม่เป็นไรครับแต่แม่ด่า ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ด่านะนี่ด้วย โอเค เราก็ คนนิดนึง ต่อจากนี้เราก็จะเน่ใส่นมลงไป เดี๋ยวนะนี่กูหยิบนมอะไรมา ชิปหายแล้วกูใส่นมข้นหวานไปแล้ว เมื่อกี้ใส่ไปนิดนึงละสัตว์เกือบยัดไม่ได้แล้วไงล่ะ ทำจริงมันต้องใส่นมจืดนะฮะทุกคน มันต้องใส่นมจืดนะไม่ใช่นมข้นหวาน ไอ้คิดแล้วเมื่อกี้กูใส่นมข้นหวานไปเกือบแล้วมึงเกือบยัดไม่ได้แล้วฮะ เออนี่มันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะ แล้วเราก็ต้องโรยหน่อย โรยใช่ นี่ นี่แหละน้ำข้นนะ อืม แซ่บนัว แล้วก็ ผักชีที่เราหั่นไว้แช่ตู้เย็นไว้โอเคปิดตู้ก่อน โอ้โอ้โหปิดแรงแบบนี้โดนด่าอีกแล้ว อะไรวะไม่รู้ เดี๋ยวขอใส่น้ำปลาทีนึงนะผมว่ามัน มันมันเปรี้ยวไป โอเค มันทีนี้มันก็จะแซ่บนัวละ แล้วก็โรยหน้าผักชีอีกทีหนึ่ง ตึ๊บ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 เก็บตก ใส่ให้หมดแม่งเนี่ยขี้เกียจหั่นไว้ทำไมเราใส่ให้หมดนี่แหละ เอาล่ะทีนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะทุกคน กับเมนูปลาเก๋า ต้มยำ น้ำข้น แซ่บนัวไม่กลัวใคร ฟังแต่เสียงก็แซ่บอีหลี อืมเปรี้ยวได้ใจ เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน เอาละไปละวันนี้ บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับผมจุ๊บๆ